24 ชั่วโมงกับคุณเอิ้นปานระพีนะครับ High Speed Internet เร็วจริงตามคำที่พูดจริงหรือไม่ มีวิธีทดสอบอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเรื่องราวของเทคโนโลยีใกล้ตัวกับเอิ้นปานระพีกันนะคะ คุณผู้ชมก็เคยเห็นโฆษณา High Speed Internet มาหลากหลายเจ้าแล้วนะคะ แล้วคิดว่าถ้าหากว่าเราติดตั้งไปจริง ๆ เราจะได้ความเร็วตามที่เขาโฆษณาหรือไม่ และจะมีวิธีเลือกอย่างไร ต้องชม IT 24 ชั่วโมงวันนี้ค่ะ อย่างแรกมาทำความเข้าใจกับตัวเลขต่างๆ ที่โชว์อยู่บนโบรชัวร์กันก่อนนะคะ การใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราก็มีอยู่ 2 แบบด้วยกันค่ะ ก็คือการดึงข้อมูลมา หรือที่เรียกกันว่าดาวน์โหลด ก็อย่างเช่นการชมหน้าเว็บไซต์ต่างๆ จะแสดงไว้ด้วยตัวเลขตัวแรกนี้นะคะ อย่างที่ 2 ก็คือการอัปโหลดหรือว่าการส่งข้อมูลขึ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์ เช่นอัปโหลดรูปภาพขึ้นอัลบั้มบนอินเทอร์เน็ต หรือว่าอัปโหลดวิดีโอขึ้นบน YouTube ก็แสดงไว้ด้วยตัวเลขตัวที่ 2 นี้ค่ะ ซึ่งตัวเลข 2 ตัวนี้นะคะจะแตกต่างกันมากค่ะ โดยทั่วไปที่เขาโฆษณากันเนี่ยนะคะ ก็จะหมายถึงความเร็วในการดาวน์โหลดค่ะ คือถ้าเราอยากได้อัปโหลดเร็วๆ ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็ต้องดูตามความจำเป็นนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เราก็ต้องคุยกับผู้ให้บริการด้วยนะคะว่าความเร็วที่เขาโฆษณานั้นเป็นความเร็วสำหรับเว็บไซต์ที่อยู่ในประเทศไทย หรือว่าเว็บไซต์ที่เซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ในต่างประเทศ ที่เราเรียกกันว่าเว็บในหรือว่าเว็บนอกนะคะ บางทีที่เราเห็นกันราคาถูกๆ เป็นความเร็วสำหรับเว็บในเท่านั้นค่ะ แล้วเราจะทราบได้ยังไงล่ะคะว่า High Speed Internet ที่เราใช้มีความเร็วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ลองเข้าไปทดสอบกันได้นะคะที่เว็บไซต์ www.speedtest.or.th ค่ะ เพียงแค่เราพิมพ์เข้าไปนะคะว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่เราสมัครนั้นเป็นความเร็วที่เท่าไหร่ แล้วก็จังหวัดที่เราใช้บริการอยู่ จากนั้นก็มาลุ้นกันว่า High Speed Internet ของคุณเร็วแรงจริงตามคำโฆษณาหรือไม่ เพราะว่าจากผลการทดสอบความเร็วของ High Speed Internet ล่าสุดที่สถาบันคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมหรือว่าสบท และสมาคมผู้ดูแลเว็บไทย เพิ่งแถลงออกมาเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ พบว่าผู้บริโภคชาวไทยได้ความเร็วอินเทอร์เน็ตใช้งานเพียงแค่ 71% จากคำโฆษณาเท่านั้นค่ะ ถ้าเทียบเป็นเกรดคะแนนสอบก็คงเพียงแค่สัก C บวกไปจนถึง B ลบเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมคิดว่าพอใจกับ speed ที่ได้อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าไม่พอใจนะคะ ก็สามารถไปพูดคุยหรือว่าสอบถามกับผู้ให้บริการได้นะคะ ถ้าหากไม่พอใจยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ ก็สามารถร้องเรียนไปได้ที่สบทนะคะ ยังมีรายละเอียดอีกมากให้ติดตามกันได้นะคะที่ it24hrs.com หรือว่ามาพูดคุยกับเราแนะนำเรื่องที่อยากให้นำเสนอ แล้วก็ร่วมสนุกกับรายการได้ที่ facebook.com/it24hrs นะคะพบกันใหม่ทุกวันอังคารและพฤหัสสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Google Chrome Browser จาก Google